เอ สงสารสาวๆโดนทิ้งขว้าง สงสารสาวๆโดนทิ้งขว้างจากหนุ่มภาคกลางเจ็บช้ำใจปนปี มีลูกติดมาก็มีให้นึกถึงพี่คนทำนา มาอยู่กับผมเอาไหมล่ะ มาอยู่กับผมเอาไหมล่ะมานอนเถียงนากับผมเอาไหมเล่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวผมนอนเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนา อยากมีสาวๆสักคน อยากมีสาวๆสักคน ไม่ได้ยากจนแต่เป็นคนทำนา ไม่เคยไปเลยเมืองฟ้ากรุงเทพพัทยาก็ไม่ เคย ไม่เคยไปเลยสักครั้งอยากเจอสักนางไม่ห่างก็ไม่ว่า ที่ไม่รังเกียจชาวนา อกหักช้ำมาผมก็ อาว เอ อยากมีกับเขาสักครั้งอยากไปพักกลางตัวผมก็ไม่กล้า ถึงอยู่กับไรกับนา อยากไปพัทยาแทบขาดใจ เอ มาอยู่กับผมเอาไหมเรา อกหักหลายคราวตัวผมก็ไม่ว่า ถ้าหากมีลูกติดมามาช่วยทำนาก็ยิ่งดี อยากมี อย่างนี้สักครั้ง จะยกสวนยางไรนาที่มี เงินทองก็ยกให้คนดีมาอยู่กับพี่เธอแก้วมาหา เอ มาอยู่กับผมเอาไหมเรา อกหักหลายคราวตัวผมก็ไม่ว่า ถ้าหากมีลูกติดมา มาช่วยทำนาก็ยิ่งดี อยากมีแบบนี้สักครั้งจะยกสวนยางไรนาที่มี เงินทองก็ยกให้คนดี มาอยู่กับพี่เธอแก้วมาหา เอ สงสารสาวๆโดนทิ้งขว้าง สงสารสาวๆโดนทิ้งขว้าง จากหนุ่มภาคกลางเจ็บช้ำใจปนปี มีลูกติดมาก็มี ให้นึกถึงพี่คนทำนา มาอยู่กับผมเอาไหมล่ะ มาอยู่กับผมเอาไหมล่ะ มานอนเถียงนากับผมเอาไหมเล่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ผมนอนเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนา อยากมีสาวๆสักคน อยากมีสาวๆสักคน ไม่ได้ยากจนแต่เป็นคนทำนา ไม่เคยไปเลยเมืองฟ้า กรุงเทพพัทยาก็ไม่เคย ไม่เคยไปเลยสักครั้ง อยากเจอสักนางไม่ห่างก็ไม่ว่า ที่ไม่รังเกียจชาวนา อกหักช้ำมาผมก็อาว เอ อยากมีกับเขาสักครั้ง อยากไปภาคกลางตัวผมก็ไม่กล้า ถึงอยู่กับไรกับนา อยากไปพัทยาแทบขาดใจ เอ มาอยู่กับผมเอาไหมเรา อกหักหลายคราวตัวผมก็ไม่ว่า ถ้าหากมีลูกติดมา มาช่วยทำนาก็ยิ่งดี อยากมีแบบนี้สักครั้ง จะยกสวนยางไร่นาที่มี เงินทองก็ยกให้คนดี มาอยู่กับพี่เธอแก้วมา เอ มาอยู่กับผมเอาไหมเล่า อกหักหลายคราวตัวผมก็ไม่ว่า ถ้าหากมีลูกติดมา มาช่วยทำนาก็ยิ่งดี อยากมีแบบนี้สักครั้ง จะยกสวนยางไรนาที่มี เงินทองก็ยกให้คนดี มาอยู่กับพี่เธอแก้วมา ครับผมครับผม สวัสดีครับผม ศิลปินดาวสตูดิโอครับผม เสียงจากศิลปินดาวสตูดิโอครับผม หัวล้านๆหนวดงอกๆนี่แหละครับผมนั่งคอหม้อนี่ครับขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มา ทักทายกันนะครับผม love love นะครับพี่น้อง Thank you thank you my friend ที่เข้ามา ขอบอกขอบใจนะครับผม love love ทุกท่านครับผม love love ครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์ครับผม กี้ก็ให้ดูนกไปนะครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ